โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่บูธ Yamaha นะครับในงาน EICMA 2024 ต้องบอกว่ารถเยอะพอสมควรแล้วเวลาผมจำกัดผมจะขอโฟกัสที่ตระกูลสปอร์ตและ naked ของเขานะครับก็คือ R Series แล้วก็ MT Series ที่เป็นโมเดลใหม่เท่านั้นครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวมีอะไรบ้างมารับชมกันเลย มาเริ่มกันที่ตัวแรกกันก่อนเลยนะครับสปอร์ตอย่าง R Series ครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมเชื่อว่าตามมาขายไทยแน่นอนก็คือตัว Yamaha R3 ครับผมซึ่งมีการปรับรายละเอียดแน่นอนต้องให้ผ่านมาตรฐานไอเสียระดับ Euro 5 Plus นะครับถึงจะขายที่ยุโรปได้เนาะแล้วก็จุดต่อมาก็คือตัวชุด Fairing Cowling ของมันนะครับที่มีการปรับปรุงใหม่ครับให้มันดู เรียกว่าสปอร์ตขึ้นนะตัวเดิมมันจะโค้งๆหน่อยอันนี้จะเน้นแบบเหลี่ยมๆขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็ดูมีคล้ายๆแบบ คีบ winglet แบบ R9 นะครับแบบเล็กๆอะไรเงี้ยครับที่บริเวณ fairing ด้านหน้า เส้นไฟนะครับ LED เป็น 2 ชั้นแล้วก็ไฟหลักเป็นโคมโปรเจคเตอร์เบ้าตรงกลางนะครับในช่องที่ถ้าเป็นรุ่นใหญ่เนี่ยมันจะเป็นท่อ ram air เนาะช่อง ram air แต่ตัวนี้ก็คือจะเหมือนกับตัวเล็กอย่างพวก R15 อะไรเงี้ยครับ R7 ที่เอาไว้เป็นเบ้าของโคมโปรเจคเตอร์นะครับนอกนั้นเนี่ยสเปคโช้คเบรกอะไรรายละเอียดต่างๆเนี่ยเท่าที่ผมดูก็คือ ยัง เหมือนกันกับตัวรุ่นเดิมนะครับเน้นปรับเรื่องของ fairing เป็นหลักนะครับรวมไปถึงมาตรฐานไอเสียยุคใหม่อันนี้ก็คือสำหรับ R3 ที่น่าจะตามมาขายไทยแน่ๆเสร็จตัวต่อมาครับ R7 ครับผม R7 นี่ก็คือ ปรับปรุงใหม่นะครับคือถ้าเกิดเราดูในส่วนของตัว ชุดไฟมันนะครับก็ดูคล้ายกับตัว R7 ปกตินะ แล้วก็ หลักๆตัวนี้เนี่ยมีการปรับปรุงในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ติดตั้งในส่วนของตัว Quick Shifter มาแล้วใส่ Slipper Clutch อะไรพวกเนี้ยเข้ามาด้วยนะครับ คือเรียกว่ายกเครื่องมาจากตัว MT-07 นั่นแหละแต่เพิ่มในเรื่องของสเปค ซอฟต์แวร์เข้าไปเพราะฮาร์ดแวร์ของเขานะครับอย่างตัวโช้คเป็น upside down แล้วก็ปั๊มเป็นตาดาวนะครับ Radial Mount 4 pot อยู่แล้วนะ ตัวชุดจอครับเขาอัปเกรดให้มาเป็นตัวจอสีแล้วนะฮะแต่อันนี้ไม่มีกุญแจเนาะ อันนี้ก็คือตัว Yamaha R7 นะครับที่ปรับปรุงตามอย่างของตัว MT-07 นะครับ โอเคเดี๋ยวพาดูที่ คันต่อมากันเลย คันนี้ก็คือตัว R1 Race นะครับต้องบอกก่อนว่า Yamaha R1 เนี่ยไม่สามารถไปต่อบนท้องถนนได้แล้วนะครับ ก็ทำเป็นเวอร์ชัน Race สำหรับลงสนามเพียงอย่างเดียวเท่านั้นเลยแล้วก็บริเวณ cowling ด้านหน้ามันดูคล้ายกับตัวปัจจุบันนะแต่จุดที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือในส่วนของ winglet ที่คล้ายๆกับ winglet ของตัว Yamaha M1 นะครับ YZR M1 ตัวแข่งของ Fabio นะครับเนี่ยทรง winglet นี่แบบคล้ายมากเลยแล้วแบบโหขนาดใหญ่มากเดี๋ยวผมให้ดูเนี่ยมือผมนะครับเนี่ยคือมันใหญ่มากๆใหญ่กว่าฝ่ามือผมอีกนะครับสำหรับ winglet ที่ ติดตั้งเข้ามานะครับจากตัวแข่ง MotoGP อันนี้นะครับ R1 Race นะ เวอร์ชั่นสำหรับ ลงถนนเพียงอย่างเดียวเท่านั้นครับคันนี้ จริงๆมีตัว GYTR อีกคันหนึ่งนะให้แบบลูกค้า ซื้อได้เพราะมันก็ไม่ใช่ตัวสำหรับถนนเหมือนกันเพราะว่า superbike ของ Yamaha เขา ไม่ได้พัฒนาต่อให้ขี่บนถนนแล้ว โอเค ข้ามมาที่ตระกูล Naked กันบ้างนะครับ 09 เนี่ยผมขอ skip ไปเลยนะเพราะว่า ในไทยเราเนี่ยได้ทดสอบกันไปหมดแล้วนะครับ 09 ทั้งตัวที่เป็น manual clutch แล้วก็ตัวที่เป็นเกียร์แบบออโต้นะครับ YAMT เดี๋ยว 09 09 เนี่ยผมขอ skip ไปก่อนเลยไปดูที่ตัวใหม่กันอย่าง 07 นี่ครับอันนี้คือชื่นชมเลยนะเพราะว่า MT-07 สำหรับผมเมื่อก่อนอะเรียกว่าเป็นลูกเมียน้อยเลยนะหมายความว่าไงหมายความว่าสเปคของเขาอะคือมันดิบมาก ไม่มี slipper clutch ไม่มี quick shift เทคโนโลยียังแบบโบราณอยู่ครับอันนี้อัปเกรดมาหมดแล้วที่เห็นได้ชัดเลยนะครับ ฮาร์ดแวร์โช้คเป็น upside down แล้วก็ปั๊มเบรกนะครับเป็น radial mount 4 pot ตาดาวนะครับก็เหมือนกับ R7 แล้วนะให้มาเป็น radial mount ให้โช้ค upside down มาแล้ว แล้วก็ให้เครื่องยนต์ที่เป็นสเปค YAMT มาด้วยนะก็คือลง 09 ก่อนเนาะแล้วต่อมาก็คือเอามาลงในตัว 07 แล้ว มีระบบ YAMT มาให้หน้าจอครับนี่เห็นไหมฮะ ให้มาเป็นหน้าจอสีแบบ MT-09 เลยนะครับแล้วก็แบบมีพวกแบบ IMU ปรับรายละเอียด อะไรต่างๆได้เยอะแยะมากมายเลยเพราะว่าเขาให้มาเป็นชุดคันเร่งไฟฟ้านะครับนี่ฮะสวิตช์เนี่ยครับมีจอยสติ๊กมี cruise control ครับผมปรับโหมดอะไรพวกนี้รวมไปถึงตัวปรับ ระบบ auto กับ manual ได้นะครับคือเหมือนกับตัว MT-09 YAMT เลยอันเนี้ยเป็นจุดที่น่าชื่นชมนะครับว่า คือจากที่เรียกว่าลูกเมียน้อยแล้วก็สเปคด้อยกว่า เพื่อนๆพี่น้องในคลาสนะครับเรียกว่าด้อยกว่าแบบตัว MT15 MT-03 อีกอันนี้คือให้สเปคมาแบบจัดเต็มแล้วนะครับสำหรับตัว 07 เรียกว่าจัดเต็มกว่า คู่แข่งNaked ด้วยกันอีกก็ว่าได้ครับ ส่วนตัวนี้เป็น 07 เหมือนกันแต่ว่าเป็นสเปค Manual Clutch นะครับตัวเมื่อกี้ที่ผมบอกไปอ่ะก็คือเป็น YAMT แล้วก็ตัวที่เป็น Manual Clutch เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย ใส่ Slipper Clutch ใส่ Quick Shifter มาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คือน่าขี่มากๆนะครับสำหรับ MT-07 ซึ่งเราก็คงต้องรอดูกันว่ามันจะเข้า ไทยเมื่อไหร่ ต่อมาครับก็คือน้องรองนะครับน้องรอง MT-03 ที่เพิ่ง ปรับหมาดๆเลยนะครับก่อนเข้างาน EICMA วันนี้นะครับ ก็คือปรับให้ล้อกันกับตัว R3 นะครับ เพราะว่าเขาต้องปรับจูนเครื่องยนต์ให้ผ่านไอเสียระดับยูโร 5 พัทแล้วถึงขายยุโรปได้ แล้วก็ตัวรายละเอียด ไฟหน้าครับผมอันนี้ก็จะเป็น หน้าที่มีเบ้าโปรเจคเตอร์ อยู่ทางด้านล่างนะครับเส้นไฟหน้าก็จะแคบๆโฉบเฉี่ยว เป็นประมาณนี้นะครับ คือ ยังคงรูปลักษณ์ที่ดูคล้ายกับตัว MT-03 เดิมอยู่บ้างนะครับยังดูคล้าย หน้าจอก็ยังเป็นจอแบบดิจิตอล LCD นะครับ backlight สีดำอยู่ ชุดสวิตช์อะไรต่างๆเนี่ยเท่าที่ผมดูก็คือยัง เหมือนกับ ตัวเดิมนะครับ คือหลักๆอะแน่นอนมันก็ต้องปรับให้ล้อกับ R3 คือ R3 อะมันดูสปอร์ตขึ้นชัดเจนเลยแต่ MT-03 ก็คือต้องปรับให้มัน ตาม เรื่องของมาตรฐานไอเสียนะครับ เลยต้องปรับไปพร้อมกับตัว R3 ครับ เพราะว่าตัว 03 เดิมมันก็ เรียกว่าโฉบเฉี่ยวประมาณหนึ่งอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็คือในฝั่งของตัว MT Series คันต่อมาที่ผมมองว่าเป็นไฮไลท์จริง ๆ เลยก็คือ นี่เลยครับ คันนี้ครับ New R9 ครับ R9 คือตัวนี้เนี่ย มันจะเป็นตัว มาแข่ง World Super Sport แทนที่ของ R6 นะครับ ด้วยเครื่องยนต์ 3 สูบนะครับ จาก MT-09 นั่นแหละมาอยู่ในร่างของตัว แบบสปอร์ต R Series แล้วครับ และเอกลักษณ์ที่ยังโดดเด่นก็คือในเรื่องของ winglet ที่ให้มาขนาดใหญ่นะครับคันนี้ อันนี้พอๆกับฝ่ามือผมนะครับ คือตัว R1 เนี่ยคือมันใหญ่มากๆ แล้วตัว R9 เนี่ยครับจะเน้นแบบความเป็นเหลี่ยม เป็นสันมากกว่านะครับ ทางด้านหน้า สำหรับตัวสเปคครับ คือยกมาจากตัว 09 SP เลยนะ ก็คือโช้ค KYB กระบอกแกนสีทองแล้วก็ปั๊มเบรกเป็น Brembo Stylema นะครับ คือยกรุ่นท็อปมาเลย โช้คหลัง อันนี้เป็น KYB แบบมีตัวกระปุกรีโมท sub tank ให้ปรับ ค่าต่างๆ แยกได้นะครับ ยื่นออกมาบริเวณช่วงตัวเฟรมกับ subframe ทางด้านหลัง เป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวรายละเอียด หน้าจอกับตัวชุดสวิตช์เนี่ยก็คือยกมาจากตัว MT-09 นะครับ เป็นจอสีแล้วก็มีจอยสติ๊กปรับโหมด cruise control อะไรต่างๆ ได้เหมือนกันครับ แต่ว่า R9 เนี่ยเขาจะไม่มีในส่วนของตัวชุดกุญแจ keyless แบบตัว SP นะ ก็คือสเปคเหมือนยก SP มาแต่ว่าใช้เป็นกุญแจไขนะครับ เพราะว่าน่าจะเหมาะกับการขับขี่ในรูปแบบสนามมากกว่า ซึ่ง R9 ต้องบอกว่า สวยสวยจริงๆนะคันจริงเนี่ยโอเคเลยครับ ดูสวยงามมากๆ คันนี้เป็นสีน้ำเงินครับผม แล้วก็จะมีอีกคันหนึ่งก็คือคันนี้นะครับที่เป็นสีดำนะ ก็จะให้ความดุดันมากยิ่งขึ้น เสร็จต่อมาครับทางด้านหลังตรงนี้นะครับ คือเขาจะเป็นตัวแข่งของ Yamaha ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวแบบ ผมขอพาไล่ดู นิดหน่อยแล้วกันนะครับ แต่ว่าเมื่อกี้ <laughs> เข้าไปแล้วแอบโดนไล่ออกมานะครับ เดี๋ยวผมพาดูบริเวณรอบนอกแล้วกันนะครับ อันนี้ก็คือเป็นตัว GYTR ตัวแข่งเขานะครับ ตั้งแต่ตัว R1 แล้วนี่ก็คือเป็น R3 ตัวใหม่เลยนะฮะเนี่ยฮะเห็นเส้นไฟไหมครับ ที่มากับชุด kit ของ GYTR เช่นเดียวกัน แล้วก็ตัวทางด้านบน เนี่ยมันจะเป็นตัว แข่งนะครับ ตัวแข่งของรายการต่างๆนะ จะมีตั้งแต่รถของ Fabio นะครับ Yamaha M1 แล้วก็ World Superbike อย่างตัว R1 2024 ของ Locatelli ข้างบนเป็นตัวแข่งของรายการต่างๆนะครับ อันนี้ก็คือตัว R6 World Super Sport นะครับของ Stefano Manchi ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวสุดท้ายของ R6 แล้วนะ เพราะปีต่อไปจะเป็น R9 R9 นะครับ อันนี้ก็คือตัว Endurance Championship ตัวนี้ครับ ที่แข่งซูซูกะ 8 ชั่วโมง แล้วก็คันนี้ครับบนเวทีก็คือ ว่าที่ R9 R9 World Super Sport นะครับ ที่จะลงทำการแข่งขันใน 2025 ปีหน้าครับผมก็จะเป็นโทนสีดำดุแบบนี้เลย ต้องเรียกได้ว่า สวยงามดุดันมากทีเดียวครับโหเห็นแล้วผมอยากขี่ R9 เร็วๆ จริงๆ เลยครับ